ดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะพามาไหว้พระที่วัดสุวรรณคีรีปีฎก หรือเขาตะกร้าทองนะคะอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ตรงข้างล่างนี้เป็นชั้นแรกนะคะ ที่เราจอดรถเราก่อนที่จะขึ้นไปเราก็ต้องถอดรองเท้าที่ด้านล่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดินขึ้นบันไดไปสู่ชั้นที่สอง กำลังเดินขึ้นไปนะคะ เราจะขึ้นไปไหว้พระค่ะที่ชั้นที่สองค่ะ แต่ที่บันไดนี้ก็กว้างขวางนะคะ เดินง่ายแล้วเขาก็มีราวเหล็กให้เราจับด้วย พอเราขึ้นมาตรงนี้เราก็เจอรูปปั้นของ นางกวักนะคะ แล้วก็เดินผ่านเข้าประตูนี้มาสู่ชั้นที่สองค่ะ ชั้นนี้ก็จะมีพระพุทธรูปที่ให้เราได้กราบไหว้นะคะ จุดธูปเทียนกราบไหว้ได้ แล้วก็มีตู้ใส่พระพุทธรูปมาค่ะ ทั้งพระบูชาพระ เยอะแยะมากมาย แต่ยายพรไม่ได้ถามนะคะ ก็ได้แต่ดูเฉยๆยายพรก็เดินกำลังเดินไปค่ะ เราก็จะไปไหว้พระ กัน เขาก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ให้เราได้ บูชา นะคะทำบุญ แล้วก็มีทองแผ่นทองด้วย ก็มา เจอรูปนะคะ ของพระพุทธรูปนะคะ มีทั้งพระพุทธรูปที่เป็นรูปยืนรูป นั่งนะคะ ยายพรก็เดิน พอยายพรไหว้ พระเสร็จเรียบร้อยก็กำลังเดินค่ะ จะเข้าไป ข้างบนอีกชั้นหนึ่งค่ะ เพื่อจะไปที่ถ้ำ เขาบอกว่ามีถ้ำที่มีรูปปั้นพญานาคเก้าเศียรอยู่ ยายพรก็อยากไปดูค่ะว่าวัดนี้ มีสิ่งที่ ก่อสร้างแบบไหนบ้าง ผ่านรูปปั้นพวกเทพพวกแล้วก็พระพุทธรูปนะคะ ที่อยู่ในตู้นี้ก็มีค่ะเยอะแยะเลย ทางวัดก็สร้างไว้นะคะ เจ้าพ่อก็กำลังจะเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ แต่ชั้นนี้มีบันได นิดเดียวนะคะ พอเราเดินเข้าไปปุ๊บเราก็เจอเรือ ลำเก่าๆค่ะ แล้วก็มีรูปปั้น แม่นางเรือนะคะ มีอยู่สองรูปปั้นด้วยกันนะคะ แล้วก็ไปเจอพระพุทธรูปค่ะ เดินผ่าน ก็มีพระพุทธรูปให้เราได้ไหว้สักการะนะคะ แล้วนี่ก็เป็นของที่เขาคงเอามาวางบูชาพญานาคเก้าเศียรในถ้ำนี้ มุมนี้ก็เป็น ถ้ำนะคะ ถ้ำมีหลายมุมค่ะ ก็มีพระพุทธรูปตั้งอยู่ ให้เราได้เดินเข้าไปในถ้ำนี้นะคะ ไปกราบไหว้พุทธรูป แล้วก็ไปถ้ำนี้ค่ะ ยายพรก็กำลังเดินไป ถ้ำนี้เขาเขียนว่าถ้ำมหาโชคนะคะ ก็เดินเข้าไป ข้างในก็จะเจอพระพุทธรูปแล้วก็มี พญานาคเก้าเศียรอยู่นะคะ ในถ้ำตรงนี้นะคะเขาเรียกถ้ำมหาโชค ก็จะมีพระด้วย มีพญานาค แล้วก็มีรูปปั้นปู่ฤาษีด้วยค่ะ พระพุทธรูปก็จะมีฉัตรนะคะ อยู่ข้างบน อันนี้คือรูปปั้นปู่ฤาษีค่ะ พญานาคเก้าเศียรนะคะ ก็จะสร้างนะคะ สร้างแล้วก็ลำตัวเข้าไป ในถ้ำเล็กๆอีกถ้ำหนึ่งค่ะ นี่นะคะ หางก็จะเข้าไปในถ้ำเล็กๆอีกถ้ำหนึ่ง แล้วยายพรก็ขึ้นมาชั้นบนค่ะ ชั้นลอยค่ะ ชั้นตรงนี้ก็จะได้เห็นนะคะ ที่ มองไปได้ไกลๆนะคะ ไปเจอแหล่งน้ำ ก็คงจะเป็นอ่างซับเหล็กอะค่ะ เพราะว่าวัดสุวรรณคีรีหรือวัดเขาตะกร้าทองนี้อยู่ห่างจาก อ่างซับเหล็กนะคะ อ่างเก็บน้ำซับเหล็กประมาณ 800 เมตรค่ะ ยายพรก็ขึ้นมาถ่ายนะคะ เขาก็จะมีที่ สร้างศาลนะคะ ศาลเจ้าจีนมี วิหารอะไรต่างๆเยอะแยะ นี่อยู่ด้านนอกนะคะ อยู่บนภูเขานะคะ ยายพรก็ส่องให้ดูเห็นภูเขาค่ะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าผาค่ะ เขามีสิ่งก่อสร้าง สามารถที่จะออกมาถ่าย ภาพได้ แล้วมองไปเห็นไหมคะ นั่นคือแหล่งน้ำ ยายพรคิดว่าอันนั้นคงเป็นอ่างเก็บน้ำซับเหล็กค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆ ทางขึ้นเขานี่ก็สร้างมีหลายทางนะคะ แล้วแต่ใครจะขึ้น แต่ที่ย่าพรขึ้นมานี่คือทางที่ สะดวกสบายที่สุด แล้วก็มีช่องทางขึ้นอีกมากมายค่ะ แต่ย่าพรไม่ได้ขึ้นมาหรอก ย่าพรขึ้นในที่มันง่ายๆ ย่าพรส่องให้ดูหน้าผานะคะ นี่เป็น ภูเขาค่ะ แล้วย่าพรก็ลงแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ย่าพรบ้างนะคะ